Round one game two 強気実験の王座บัลลังก์วัดใจ
เพื่อเป็นการพิสูจน์ใจรักที่มีต่อเสียงเพลง
ครับผม
ของพี่ปีใหม่ให้หลานได้เห็นกันอย่างชัดๆ
ครับ
เราจะไม่ให้พี่เขาขยับมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะเราจะพิสูจน์ใจของเขาเนี่ยบนบัลลังก์วัดใจ
โอ้
เอาล่ะพี่ปีใหม่ครับ
ครับผมสู้
สู้เชิญนั่ง
ลงมา เดี๋ยวจะหากันยกใหญ่โอเค
เอาหัวขึ้นไปครับ เชิญเจ้าหน้าที่ครับ
ค่อยๆโผล่ค่อยๆแพรมโอเค
ดีขึ้นไหมฮะ
ดีขึ้นครับ
สวัสดีหลานกล้องนี้หน่อยฮะทักทายหลานหน่อยครับ
สวัสดีครับน้องเลเก้
พร้อมไหมฮะที่จะพิสูจน์ความรักที่มีต่อเสียงเพลงให้กับหลานเรเก้ที่อยู่ที่บ้าน
พร้อมครับ
พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอร้อง อย่าหยุดร้อง ขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณปีใหม่กับเพลง กระเป๋าแบนแฟนยิ้มครับ
เชิญ
Killer Karaoke สตาร์
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันเดินอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนิเพล็กซ์เดินในใจแค่ ต้นโวย หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินไหนก็บอก บอก เที่ยวบ้านแล้วเป็นทางเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหมกับรักที่ทรหดเกินไป กับคนคนหนึ่ง หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยเป็นธนาคารเท่าไหร่ ไป ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งกันไหม กับรักที่ทรหดเกินไป โอดเกินไป กับหัวใจของคนคนหนึ่ง
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย นิ่งๆนิ่งๆเราคุยกันแบบนิ่งๆ เป็นไงฮะรู้สึกว่าได้ทำเพื่อหลานอย่างเต็มที่ไหมครับคุณอาปีใหม่ครับ
ได้ทำแล้วครับ
รู้สึกไงบ้างตอนนี้
โล่งครับ
โล่งเหรออ๋อยังโล่งอยู่เหรอ
โล่ง
โล่งดี
อ่ะถ้าโล่งก็เพิ่มลงไปเลย
เดี๋ยวเพิ่มอีก
Killer Karaoke Thailand ขอร้องอย่าหยุดร้อง
Have a good dream.